วิธีเก็บเงิน 10,000 บาทภายใน 1 เดือน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Money Trick ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร จะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือเพิ่งเริ่มต้นทำงาน แต่อยากมีเงินเก็บไวๆ ก็เก็บเงินง่ายๆ วันนี้ The Money Trick มีวิธีการเก็บเงินให้ครบ 10,000 บาทภายใน 1 เดือน พร้อมหาไอเดียในการเก็บเงินเพิ่ม ที่เผลอๆ ไม่ต้องรอครบ 1 เดือน ก็มีเงินเก็บครบ 10,000 บาทแล้ว จะมีอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยครับ 1. เก็บเงินให้ได้วันละ 333 บาทจนครบ 30 วัน ใน 1 เดือนก็จะได้เงินเก็บทั้งหมด 9,990 บาท วันสุดท้ายก็ออมเพิ่มไปอีก 10 บาท ก็จะครบ 10,000 บาทพอดี 2. เก็บเงินให้ได้อาทิตย์ละ 2,500 บาท ใน 1 เดือนจะมีอยู่ประมาณ 4 สัปดาห์ ให้เก็บสัปดาห์ละ 2,500 บาท ก็จะได้ 10,000 บาทพอดีเลยครับ 3. ใช้ตารางเก็บเงินช่วย วิธียอดนิยมในหมู่ผู้เริ่มต้นออมเงิน โดยหาตารางออมเงินหรือปริ้นตารางออกมา กากบาทช่องที่เราต้องการจะเก็บเงิน โดยวันหนึ่งเราอาจจะออมกี่ช่องก็ได้ แต่ถ้าออมครบทุกช่องใน 1 เดือนก็จะได้เงิน 10,000 บาทพอดี ทีนี้เรามาลองดูไอเดียในการหาเงินกันบ้างครับ จะได้มีเงินเก็บครบ 10,000 บาทได้ไวขึ้น ก่อนที่เราจะออมเงินได้ เราต้องมีรายได้ให้พอเสียก่อน ในช่วงแรกอาจจะดูทุลักทุเลกว่าจะจับทางได้ แต่ในเดือนถัดๆไป รายได้เสริมที่เข้ามาอาจทำให้มีเงินเก็บเกินเป้าแซงงานประจำที่มีก็ได้ครับ วิธีการแรกเริ่มจากหารายได้ตามความถนัดของตนเอง เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน แต่เราสามารถใช้แพลตฟอร์มและเว็บไซต์ต่างๆ เป็นตัวช่วยในการหาเงินออนไลน์ได้ เช่น แอป Food Delivery โซเชียลมีเดียต่างๆ โดยการที่เราอาจจะรับเป็นติวเตอร์สอนพิเศษ หรือทำขนม หรืออาจจะเป็นคนขับรถส่งอาหารก็ได้ วิธีที่ 2 ขายของที่ไม่ใช้แล้ว วิธีเก็บเงินแบบคลาสสิกสุดๆ ในเมื่อมีของที่ไม่จำเป็นสำหรับเรา หรือของที่เราซื้อมาแล้วด้วยความหน้ามืดตามัว แต่ยังไม่ได้ใช้ เช่น เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า จะทิ้งก็เสียดาย แต่ปล่อยไว้ก็รกบ้าน เอามามัดรวมกันและประกาศขายให้คนที่ต้องการมันจะดีกว่าครับ ช่วยให้บ้านไม่รก และให้ของได้อยู่กับคนที่คู่ควรสักที วิธีที่ 3 จับของมือสองมาขายทำกำไร นำสินค้าที่ได้จากแหล่งขายของมือสองมาทำความสะอาดปัดฝุ่นหรือซ่อมแซมให้เหมือนใหม่ ก่อนจะลงขายทำกำไร โดยสามารถซื้อของมือสองได้ตามตลาดนัดขายของเก่าหรือช่องทางออนไลน์ ทั้งนี้ควรเลือกลงทุนในของที่คุณมีความรู้ มีความสนใจ และรู้ราคาตลาด จะมีโอกาสได้เจอของดีในราคาถูกและทำกำไรได้เร็วขึ้น ในยุคที่มีข้อมูลข่าวสารแพลตฟอร์มต่างๆ และเทคโนโลยีอยู่ในมือ ก็ต้องรู้จักขวนขวายให้คุ้ม ของแบบนี้มีทางเลือกหลากหลาย เลือกของที่ชอบ เลือกสไตล์ที่ใช่ เมื่อทำตามวิธีเก็บเงินจนครบ 10,000 บาทแล้ว ค่อยหาวิธีต่อยอดเงินให้เป็นหลักแสนหลักล้านกันต่อไป สู้ๆนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเงิน การลงทุน หรือแรงบันดาลใจในการออมเงิน ฝากกดติดตามช่อง The Money Trick ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ